ไปไหนครับ
อ่า
ใช่ไปที่มอเตอร์เวย์อะไรนะ
M หกสาย M
มอเตอร์เวย์โคราช
มอเตอร์เวย์โคราชเอาเส้นใหม่
มอเตอร์เวย์โคราช สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านไปนั่งรถชมมอเตอร์เวย์โคราช หรือมอเตอร์เวย์ M 6 ไปกันครับ
ลำตะคองกัน
ตอนนี้กำลังเริ่มขึ้นถนนมอเตอร์เวย์จากฝั่งสระบุรีเพื่อมุ่งหน้าไปทางโคราชครับท่านผู้ชมครับ เจอเขื่อน
อันนี้มันกว้างไงศูนย์จุดห้าข้างล่าง
มันเห็นมันเห็นแบบนี้ไง
ใช่ใช่
มันยกแค่นี้
ถ้างั้นก็เราต้องหนึ่งจุดห้าโอเคแค่นี้กันเนาะ
ความจริงมอเตอร์เวย์สายนี้ก็สร้างมานานแล้วครับท่านผู้ชม หกเจ็ด ปีแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้รถวิ่งมาถึงเขื่อนลำตะคองครับท่านผู้ชม ก็เป็นจุดหนึ่งที่สวยงามท่านผู้ชมสองข้างทาง มีภูเขาและก็มีเขื่อน ริมซ้ายมือท่านผู้ชมครับสวยไหมท่านผู้ชม แม้ว่าช่วงนี้มอเตอร์เวย์ยังสร้างไม่เสร็จเขาก็ยังเปิดให้เราใช้บริการอยู่ครับท่านผู้ชมโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายท่านผู้ชมครับแต่ต้องระมัดระวังครับท่านผู้ชมครับ การสร้างมอเตอร์เวย์แม้จะเสียค่าใช้จ่ายค่าผ่านทางก็เป็นการเยียวยา ไม่ให้รถติดช่วงเทศกาลท่านผู้ชมครับ
เอาเบรกนะ ซ้ำว้าว ไม่ได้มาลูกเต้าก็ไม่ได้มา ตก มองไม่เห็นแดดเลย อ๋อถ้าอย่างนี้คือหนึ่งถ้าข้างนอกคือศูนย์จุด ฝนตกค่ะฝนตก
ฝนตกครับระหว่างทางนี่ฝนตก ปลายทางลงมอเตอร์เวย์ก็แยกไปหลายทางครับท่านผู้ชมครับไปขอนแก่นเข้าโคราช ไปทาง อำเภอ ต่างๆท่านผู้ชมครับ
เบาๆเบาๆมันเห็น
ทางเรื่อยๆ
ฝนตกค่ะ
ตอนนี้ฝน กำลังโปรยปลายลงมา ช่วงที่ผมไปก็ฝนตกครับท่านผู้ชมก็ต้องระมัดระวังการเดินทางท่านผู้ชมครับรถก็มีวิ่งประปรายท่านผู้ชม เราจึงเหลือเราก็ไปไม่เรากดยังไงทาง
โอเค
ไม่ทางนี้เลย ทางไป โอ้ภาพบรรยากาศ สวย สวย
ก็คือฟ้าคือฝน
อากาศ ไม่ร้อนเลย ตอนนี้กำลังจะเข้าเขื่อนลำตะคองใช่ไหม
ตก ภูเขา
ภูเขา เมฆหมอกเต็ม มอเตอร์เวย์หรือทางด่วน เป็นทางประตูสู่อีสานครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ ว้าว เอาแม่ลงไหม เอาแม่ลง โอ้
สวย เมฆหมอกมา ฝนกำลัง ช่วงที่ผมไปผมว่ามอเตอร์เวย์นี่เสร็จประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ ณโคราช จังหวัดนครราชสีมา บนทางด่วน M เท่าไหร่นะ
M หก
M หก ทางยกระดับ ตกลงก็ขับรถพาท่านชม มอเตอร์เวย์หกอย่างเดียวท่านผู้ชมไม่สามารถลงแวะที่ไหนได้เพราะว่า รถห้ามจอดท่านผู้ชม หลังจากลงมอเตอร์เวย์ผมก็ไปเที่ยวหลายจุดนะท่านผู้ชม หนึ่งในนั้นผมก็ไปเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร แถวสะหวันนะเขตท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานจะพาท่านไปเที่ยว
ไปกันครับ จังหวัดมุกดาหารอีกฝั่งหนึ่งคือประเทศลาว
จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้อยู่
ตรงกับแขวงสะหวันนะเขตท่านผู้ชมครับ
ด่าน สำนักงานหนังสือออก นะสำนักงานออกหนังสือผ่านแดนจังหวัด มุกดาหารนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ ข้ามไปประเทศลาวไม่ผ่านด่านนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ทีมงานจะ แค่มา เดิน เที่ยว ริมเขื่อน แม่น้ำโขงครับ อันนี้ก็รูปแบบคล้ายๆกับนครพนมครับ อันนี้คือ คล้ายๆ พระธาตุพนม เสื้อแบบเดียวกันกับพระธาตุพนม นะครับ นี่อันนี้ทีมงานก็กำลัง เดินไปริมเขื่อนแม่น้ำโขงครับ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ นี้ได้เป็นเรือของ หน่วยงานราชการนะครับ
อ๋อจะข้ามไปประเทศลาวแล้วทางนู้น
ฮะ
กำลังจะไปประเทศลาว ครับครับ
อ๋อ อันนี้คือ
ไอ้สะพานแห่งที่สอง
เรือ อ๋อ ข้าม ริมนั่นคือประเทศลาวครับ ที่ลงไปไปสวรรณเขตนะครับ เพราะว่าทีมงานไป ภาค
ม่วนเมื่อวานเราไปคำม่วน
ไปคำม่วง
เมื่อวานไปคำม่วน
คำม่วนครับอ่า วันนี้ก็มาที่ มุกดาหาร สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ครับ อากาศที่นี่ ลมแรงมากเลยครับ ดูนะฮะ
ภาคเหนือถ้าเราไปตรงนี้
อ่า ลมแรงมากนะ เช้าวันที่ ยี่สิบ ก็เดิน เดินเดินเลียดริม โขงไปเรื่อยๆครับ ลมแรงมากครับ เออมีแดด แต่ไม่ร้อน เพราะว่าลม พัดแรงมาก อันนี้อันนี้พระธาตุนี้ก็ คล้ายๆกับพระธาตุพนมครับ รูปแบบเดียวกันครับ นอกจาก เอ่อ สร้าง คล้ายๆกันลอกเลียน พระธาตุ คือด้านเมือง มุกดาหารครับ อันนี้คือเรือ น่าจะเป็นเรือข้ามฟากนะครับ ข้ามฟาก ฟากไป ข้ามฟากไปสวรรณเขต ตอนนี้ทีมงานกำลัง ขับรถรอบๆเมืองครับที่เห็นก็คือ
อ่าน่าจะเป็นหอชมเมืองมุกดาหารนะครับ กลมๆอยู่ด้านหน้านะครับ หอชมเมือง นี้
เราจะไปไหนกัน
ทีมงานก็กำลังเดินทาง ไปต่อที่ ร้อยเอ็ดนะครับ จะไปเที่ยวร้อยเอ็ดต่อ ไปทำบุญกฐินที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ทางไปละเอียดโอ้นนพระอะไรนะวัดอะไรนั่นน่ะ
สวยครับสวยก็ นี่อ๋อนี่ถนนวัฒนธรรมมุกดาหารครับ
มองไม่เห็นหรอ โอเคนู่นนู่นนู่นวัดวัดอะไรนู่นนะวัด วัดภูมโนรมแน่ๆเลย
คลิปนี้หากดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ